บัดนี้ขอเสนอธรรมะจากหนังสือธรรมะเพื่อชีวิต จัดทำโดยมูลนิธิพุทธศาสนศึกษา วัดบูรณศิริมาตยาราม ถนนอัสดางกรุงเทพ เรื่อง บุตรของนายโคฆาต พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภบุตรของนายโคฆาตคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ นายโคฆาตคนหนึ่ง ในพระนครสาวัตถี ฆ่าโคแล้วขายเนื้อโค ถือเอาเนื้อปิ้งกัน กินพร้อมด้วยบุตรและภริยา เขาทำงานของคนฆ่าโคตลอด 55 ปี ไม่เคยถวายยาคูหรือภัตแด่พระศาสดา ซึ่งประทับอยู่ในวิหารใกล้ เขาเว้นจากเนื้อเสียย่อมไม่บริโภคภัต วันหนึ่งเขาขายเนื้อในตอนกลางวันแล้ว ให้ก้อนเนื้อก้อนหนึ่งแก่ภริยา เพื่อปิ้งให้แก่ตนเองแล้วไปอาบน้ำ สหายของเขามาสู่เรือนแล้วพูดกับภริยาว่า หล่อนจงให้เนื้อที่จะพึงขายแก่ฉันหน่อยหนึ่ง เพราะแขกมาที่เรือนฉัน ภริยาของนายโคฆาต เนื้อที่จะพึงขายไม่มี สหายของท่านขายเนื้อหมดแล้ว บัดนี้ไปอาบน้ำ สหายอย่าทำอย่างนั้นเลย ถ้าก้อนเนื้อมีขอจงให้เถิด ภริยาของนายโคฆาตตอบว่า เว้นก้อนเนื้อที่ฉันเก็บไว้เพื่อสหายของท่านแล้ว เนื้ออื่นไม่มี เขาคิดว่าเนื้ออื่นจากเนื้อที่หญิงนี้เก็บไว้เพื่อประโยชน์แก่สหายของเราไม่มี อันหนึ่ง สหายของเรานั้นเว้นจากเนื้อย่อมไม่บริโภค หญิงนี้จักไม่ให้ จึงถือเอาเนื้อนั้นเองหลีกไป ฝ่ายนายโคฆาตอาบน้ำแล้วกลับมา เมื่อภริยาของเขาคดพัดนำเข้าไปพร้อมกับผักต้มเพื่อตน จึงพูดว่าเนื้ออยู่ที่ไหน ภริยาจึงเล่าเหตุการณ์ที่เพื่อนของเขาถือเอาเนื้อไปโดยพลการ นายโคฆาตตอบว่าเราไม่บริโภคภัต ถือมีดไปสู่สำนักโคตัวหนึ่ง อยู่ที่หลังเรือน แล้วสอดมือเข้าไปในปาก ดึงลิ้นออกมาเอามีดตัดที่โคนลิ้น แล้วถือไปให้ปิ้งบนถ่านเพลิงแล้ว วางไว้บนพัด นั่งบริโภคก้อนพัดก้อนหนึ่ง วางก้อนเนื้อก้อนหนึ่งไว้ในปาก ในขณะนั้นเอง ลิ้นของเขาขาดตกลงไปในถาดสำหรับใส่ภัต เขาได้วิบากที่เห็นสมด้วยกรรม เขาเป็นเหมือนโค มีสายเลือดไหลออกจากปากเข้าไปในเรือน เที่ยวคลานร้องไป บุตรของนายโคฆาตนั้นยืนแลดูบิดาอยู่ในที่ใกล้ มารดาพูดกับเขาว่า ลูก จงดูบิดานี้เที่ยวคลานร้องไปท่ามกลางเรือนเหมือนโค ความทุกข์นี้จักตกบนกระหม่อมของเจ้า เจ้าไม่ต้องห่วง แม้ซึ่งแม่จงทำความสวัสดีแก่ตนหนีไปเถิด บุตรของนายโคฆาตนั้นถูกมรณภัยคุกคาม ไหว้มารดาแล้วหนีไป ก็แลครั้นหนีไปแล้ว ได้ไปยังนครตักกศิลา นายโคฆาตเป็นเหมือนโคเที่ยวร้องไปในท่ามกลางเรือน ทำกาละแล้วไปเกิดในอเวจี ส่วนโคของเขาก็ได้ทำกาละแล้ว ฝ่ายบุตรของนายโคฆาตก็ไปนครตักกศิลา เรียนการงานของนายช่างทอง อาจารย์ของเขาเห็นความสามารถของเขาจึงได้ให้ธิดาผู้เจริญวัยแก่ตน เขาเจริญด้วยบุตรธิดาแล้ว ต่อมาบุตรทั้งหลายของเขาเจริญวัยแล้ว เรียนศิลปะได้ไปพระนครสาวัตถี ได้เป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสดา ฝ่ายบิดาของพวกเขาไม่ทำกุศลอะไรอะไรเลย ถึงความชราในนครตักกศิลา พวกบุตรของเขาปรึกษากันว่า บิดาของพวกเรา แก่พวกเราจะถวายทาน เพื่อประโยชน์แก่บิดา แล้วให้บิดามายังสำนักของตน วันรุ่งขึ้น พวกเขานิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ให้นั่งภายในเรือนแล้ว อังคาสโดยเคารพ ในเวลาเสร็จภัตกิจกราบทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ถวายภัตนี้ให้เป็นชีวภัต คือภัตเพื่อบุคคลผู้เป็นอยู่ เพื่อบิดา ขอพระองค์จงทรงทำอนุโมทนาแก่บิดาของพวกข้าพระองค์เถิด พระศาสดาตรัสเรียกบิดาของพวกเขามาแล้วตรัสว่า อุบาสก ท่านเป็นคนแก่ มีสรีระแก่งอมเช่นกับใบไม้เหลือง เสบียงทางคือกุศล เพื่อจะไปยังปรโลกของท่านยังไม่มี ท่านจงทำที่พึ่งคือกุศลแก่ตน จงเป็นบัณฑิตอย่าเป็นพาลดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงทำอนุโมทนา จึงได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า บัดนี้ท่านเป็นดุจใบไม้เหลือง อันหนึ่ง บุรุษแห่งพญายมคือความตายปรากฏแก่ท่านแล้ว ท่านตั้งอยู่ใกล้ปากแห่งความเสื่อม อันหนึ่ง แม้เสบียงทางของท่านก็ยังไม่มี ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตน จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านกำจัดมลทินได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดำเนิน จักถึงอริยภูมิอันเป็นทิพย์ ในการจบพระเทศนา อุบาสกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แก่หมู่ชนผู้มาประชุมกันแล้ว บุตรเหล่านั้นทูลนิมนต์พระศาสดาในวันรุ่งขึ้นถวายทานอีก พระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนาแก่เขา ได้ตรัสสองพระคาถานี้ว่า บัดนี้ท่านเป็นผู้มีวัยชราอันนำเข้าไปแล้ว เป็นผู้เตรียมพร้อมเพื่อจะไปสำนักของพญายม อันหนึ่ง แม้ที่พักในระหว่างทางของท่านก็ยังไม่มี อันหนึ่ง ถึงเสบียงทางของท่านก็หามีไม่ ท่านนั้นจงทำที่พึ่งแก่ตน จงรีบพยายาม จงเป็นบัณฑิต ท่านเป็นผู้มีมลทินอันกำจัดได้แล้ว ไม่มีกิเลสเพียงดังเนิน จักไม่เข้าถึงชาติชราอีก ในการจบเทศนา อุบาสกตั้งอยู่ในอนาคามิผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทที่เหลือ จากหนังสือพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย คาถาธรรมบทเล่ม 1 ภาค 2 ตอน 4 เรื่องบุตรของนายโคฆาตก์